เราเข้ามาเป็นอินฟลูเอนเซอร์อะอย่างนี้ดีกว่าได้ยังไง หน้าอย่างเงี้ย sensitive นะจ๊ะร้องไห้เก่ง number one เคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ <laughs> ไม่เชื่อดิ เคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel โจปลื้มวันนี้นะคะปื้มก็คิดว่าปื้มอยากทำคลิป 20 facts about me เพราะว่าปื้มอะเปิดช่องมาแบบ 2 ปีกว่าแล้วอะแต่ปื้มไม่เคยมาแนะนำตัวจริงๆ สักทีว่าเฮ้ยชื่อเสียงเรียงนามชื่อว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยปื้มก็เลยคิดว่าปื้มอยากทำ 20 ข้อที่เป็นเกี่ยวกับตัวปื้มจริงๆ แล้วก็มี sub อีกเข้าใจใช่มี sub สมมติ 1 ข้อก็จะแบบมีแยกย่อยอีก <laughs> สวัสดีอีกครั้งนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าปลื้มนะคะ หรือหลายคนเรียกปลื้มว่าโจปลื้มนะคะ โจปลื้มโจมาจากนามสกุลของโจคุยอนนะซูเปอร์จูเนียร์เคยดูปะเนี่ย sorry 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 เนกเนกเนกนั่นแหละก็เอานามสกุลเขากับชื่อเล่นเรามาผสมรวมกันปึ้ง ก็จะเป็นโจปลื้ม แล้วก็ <laughs> ชื่อจริงนะคะ ชื่อว่าณัฐรดาธรรมปัญญานะคะ อายุ 24 ปี 24 ขวบ เพราะว่าเกิดวันที่ 1 ธันวา 2539 นะคะ เจ้าแบบปีชวดเลยมานักกษัตริย์ เอาเหอะ มัธยมปื้มจบที่ mater นะคะ mater dei นะคะศิลป์ฝรั่งเศส ส่วนมหาลัยเนี่ยก็จบที่ธรรมศาสตร์ค่ะ ก็คือจบคณะวารสารศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษเหรอ เรียกว่าอะไร เอาเหอะปื้มอ่ะจะเรียกว่าคณะปื้มชื่อว่า BJM นะคะ Bachelor of Journalism and Mass Communication นะคะ ก็จะเป็นวารสารอินเตอร์แล้วกัน BJM 1 แล้วก็หลายคนคงงงว่าปื้มอ่ะทำอาชีพอะไรนะคะปื้มเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ แล้วก็แบบเป็นนางแบบ คือเอาง่ายๆก็คือนักรีวิว แล้วก็เวลาว่างนะคะ ชอบทำอะไร ก็เวลาว่างส่วนใหญ่ก็ชอบขับเคลื่อนเศรษฐกิจหนึ่ง แล้วก็ปกติทั่วไปเลยคือปื้มก็จะมีmoment แบบว่าฟังเพลง ฟังเพลงนี่ช่วยแบบว่า ช่วยเยียวยาอะไรหลาย ๆ อย่างนะ เหมือนบางทีเราเครียดเราร้องเพลงมันแบบว่าสบายใจขึ้น ปกติแล้วถ้าเกิดวันว่างๆของปื้มหรือว่าช่วงไหนที่ปื้มว่างอะ่ะ ถ้าเกิดไม่ติดโควิดปื้มก็จะไปเที่ยว หาเรื่องไปเที่ยวเพราะว่าอะไรป้าเราจะได้ไปเห็น inspiration ใหม่ ๆ เห็นผู้คนใหม่ ๆ มันเหมือนได้ไปเรียน culture ประเทศอื่นๆปื้มรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ปื้มแบบอยากเรียนรู้ไว้แล้วแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์ใดๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดใครเป็นคนที่ติดตามปื้มมาแบบสักพักก็จะรู้ว่าปื้มอะมีแฟนหนึ่งคนใช่ไหมคะ ชื่อว่าพี่แพทนะคะ ลูกพี่แพทนะคะ พี่แพทเนี่ยคบมา 7 ปี 3 เดือนแล้ว ถามว่าปิ๊งกันได้ยังไงอะเรื่องปิ๊งกันได้ยังไงก่อน ก็คือมีเพื่อนปื้มคนนึงชื่อคิวนะคะ คิวก็แบบเฮ้ยคนนี้ดีแบบดีมากแล้วนะ เป็นคนที่ซื่อสัตย์มากปื้มก็คิดว่าคนที่ซื่อสัตย์ในโลกนี้มันจะมีเหรอคือมันก็คงมีแต่แบบปื้มไม่เคยเจออะก็ไปส่องทั้งวันครับส่องเนี้ย สมัยก่อนซูมไม่ได้ถ่างตาไปสิ เสร็จปุ๊บ แล้วตอนเช้าก็แบบเขาก็เด้ง message มาพอดี เฮ้ คำว่า hey คำเดียวเว้ยแล้วรู้สึกว่า ประทับใจวะ <laughs> แล้วก็พิมพ์คุยหลังจากนั้นคุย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 กันได้แบบเดือนหนึ่ง2 เดือนแล้ว3 เดือนประมาณนี้แล้วเขาก็บินกลับมาไทยแล้วก็ สานต่อความสัมพันธ์นะคะประมาณนี้ด้วยความที่ว่าตอนนั้นเราก็เด็กใช่ปะม.5 อย่างเงี้ยม.5 เทอม2เด็กมากเลยนะ16ย่าง17อ่ะเธอคิดดูดิสมัยเธอเธออาจจะโดดยางอยู่แต่เปล่าฉันล่า <laughs> ฉันแบบ ฉันต้องมีความรักฉันแบบเป็นเด็กที่แบบต้องมีความรักความสัมพันธ์นะเขาเรียกว่า relationship หรอหรือว่าความรักของเราอ่ะมันก็จะมีทางเดินที่แบบค่อนข้างขรุขระเพราะว่าอย่างบ้านปื้มอย่างเงี้ยก็ไม่ได้โอเคเท่าไหร่แม่ปื้มอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ถามว่าเราผ่านจุดนั้นมาได้ยังไงใช่ปะ ก็ปื้มผ่านมา ด้วยกาลเวลาทุกคนมันคือสิ่งที่ทุกคนต้อง proof ตัวเองกาลเวลาของปื้มหมายถึงว่าปื้มต้อง proof ให้เขาเห็นว่าเราไม่ได้เสียคนนะเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเราเป็นคนที่ดีขึ้นเหมือนพ่อแม่หรือทุกๆคนเขาก็ต้องคาดหวังอยู่แล้วว่าฉันก็อยากให้ลูกฉันไปเรียนโรงเรียนมหาลัยนั้นมหาลัยนี้ดังนั้นมันคือความรับผิดชอบอะที่ปื้มจะต้องทำความฝันของปื้มว่าฉันจะต้องเข้ามหาลัยนี้ให้ได้นั่นแหละคือเป็น goal เดียวของปื้มมันเป็น solution เดียวของปื้มที่จะทำยังไงก็ได้ให้เขายอมรับมันขึ้นอยู่ที่ตัวเราอะจะแสดงยังไงให้เขายอมรับมากกว่าปื้มมองตรงนี้ดังนั้นมุมมองความรักของปื้มในการที่ปื้มแบบผ่านร้อนผ่านหนาวไม่ว่าจะเรื่องครอบครัวเรื่องเพื่อนเรื่องนู่นเรื่องนี่อะ ปื้มก็มองว่าความรักอะมันไม่มีอะไรมากเลยอะความรักมันแค่เป็นเหมือนคนสองคนที่จริงใจต่อกันนะไม่เห็นแก่ตัวซื่อสัตย์แล้วก็พยายามพัฒนาเดินไปด้วยกันไม่ใช่อีกคนนึงวิ่งอีกคนนึงเดินเข้าใจใช่ปะมันไม่เหมือนกันนะเพราะว่าอีกคนที่วิ่งก็เหนื่อยอีกคนที่เดินก็เฉื่อยดังนั้นน่ะการที่เดินไปด้วยกันมันคือพร้อมที่จะเรียนรู้ด้วยกันพร้อมที่จะยอมรับผิดพร้อมที่จะขอโทษขอบคุณมันต้องรู้จักอยู่แล้วการที่คบกันมันสอนอะไรหลายๆอย่างมากๆนะมันไม่ใช่แค่กับเรื่องความรักแต่มันสอนเรื่องแบบการดำรงชีวิตการที่เรารู้จักว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราผิดเราขอโทษเราปรับปรุงอะไรอย่างนี้นี่คือมุมมองของปื้มเองพี่แพทก็คือทำงานเป็นผจก.ของปื้มเอง <laughs> ก็คือเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วคือปื้มจะบอกว่าปื้มคงผ่านมาถึงจุดนี้ไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีเขาอะคือหลายๆคนคิดว่าผู้จัดการอาจจะต้องแค่ดีลงานอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับปื้มคือพี่แพทคือทุกอย่างพี่แพทคือคนที่เหมือนตบให้เราเข้ากรอบแบบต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 บสมมุติว่าเขานัดแล้วว่า 8 โมงเช้าปื้มต้องออกจากบ้านนะไม่ใช่เป็นแบบ 8:10 8:15 แล้วปื้มยังไม่ออกอย่างเงี้ยหรือว่าเรื่องอะไรนิดๆหน่อยๆหรือว่าคำพูดของเราหรือว่าการกระทำของเราถ้าเกิดมันไม่ได้ดีหรือว่ามันจะมีผลที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องมีคนคิดแบบนี้แน่ๆเลยเขาก็จะมาอบรมแหละคอร์สอบรมแหละทุกครั้งที่ขึ้นรถหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีปื้มก็กลัวว่า วันนี้กูทำอะไรผิดปะวะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะเป็นมุมกะ ปะ <laughs> เนี่ยเราจะพยายามแบบให้มันชิลที่สุดให้มันเป็นตัวเราที่สุดใช่ปะนั่นแหละก็คือพี่แพทเป็นผจก.ก็จะได้ไขข้อสงสัยว่าทำไมที่ไหนมีปื้มที่นั่นมีพี่แพทก็เพราะว่าเราอะสองคนช่วยทำมาหากินด้วยกันค่ะประมาณนั้นแล้วก็จะมา lead ถึงเรื่องนี้นะคะว่าหลายคนก็สงสัยว่าปื้มอะมีการบริหารเงินยังไงนะคะถ้าส่วนตัวปื้มเองนะปื้มจะเป็นคน set goal คือทุกปีของปื้มปื้มจะมี goal และจุดมุ่งหมายของปื้มว่าปีนี้นะปื้มอยากทำแบบนี้นะปีหน้านะปื้มอยากแบบเฮ้ยเป็นคนที่โตขึ้นนะได้งานที่ใหญ่มากขึ้นแบบทำให้เราได้ challenge ตัวเองมากขึ้นเรื่องเงินหรือว่าการบริหารเงินของปื้มก็เหมือนกันเช่นปีนี้ปื้มอยากเก็บได้เท่านี้นะคะปีหน้าเท่านี้ อีกปีนึงเท่านี้และเราก็มีแผนว่าเราจะเอาเงินทั้งหมดที่เราเก็บได้เนี่ยไปแบ่งทำอะไรบ้างอันนี้ของปื้มเองนะพอพูดถึงเรื่องเงินใช่ปะเราก็จะอยากรู้แหละว่าแผนในอนาคตอะของปื้มคืออะไรปื้มก็อยากแบบมีเงินสักก้อนแบบซื้ออสังหาเพื่อที่จะได้แบบเลี้ยงเราได้ตอนแก่แล้วก็อยากทำ product มากถ้าเกิดวันใดที่ปื้มพร้อมหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ย I'm ready อ่ะนั่นแหละก็จะอยากทำ product อะไรสักอย่างที่มันดีๆจริงๆแล้วมันสามารถที่จะ last long กับผู้บริโภคหรือว่าอะไรคืออยากทำสินค้าที่มันดีแล้วก็ตอบโจทย์ปื้มเป็นคนที่ดูแลผิวแล้วก็หุ่นยังไงนะคะปื้มก็ตอนนี้ปื้มก็มีใช้สกินแคร์ด้วยแล้วก็ควบคู่แบบว่าเข้าคลินิกด้วยถ้าปื้มจะบอกว่าเฮ้ยปื้มไม่เคยเข้าคลินิกเลยก็โกหกถูกปะส่วนถ้าเกิดผิวตัวนะคะปื้มใช้เป็นเหมือน baby oil ทุกคนปื้มแบบไม่ค่อยได้ทาครีมเพราะว่าปื้มขี้เกียจคือจริงๆแล้วอะดูเป็นคนที่ดูรักสวยรักงามมากแต่ว่า <laughs> คิดดูนะทุกคนปื้มก็ต้องทั้งหมักผม หยอดเซรั่มขนตาทาครีมถ้าจะต้องมาทาผิวอีกคือเหนื่อยมากแล้วก็ส่วนเรื่องหุ่นนะคะความเป็นจริงแล้วอะปื้มเป็นคนที่โครงสร้างแบบนี้ตั้งแต่เด็กนะแล้วก็อาจจะเป็นคนเผาผลาญดีด้วยเวลาช่วงไหนว่างๆอะปื้มจะไปบีบบอลค่ะทุกคนก็คือเหมือนแบบว่ามันเป็นออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดเล็กๆข้างในอะคือปกติแล้วถ้าเรายกเวทอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่รู้เข้าใจถูกปะยกเวทอย่างเงี้ยมันก็คือเหมือนการที่ เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ใช่ปะแต่กล้ามเนื้อมัดเล็กบางทีอ่ะมันจะออกกำลังกายแล้วไม่ถึงปื้มก็เลยจะเน้นเป็นแบบ body weight เพื่อให้แบบร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้นทนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยปื้มเป็นคนชอบกินส้มตำทุกคนถ้าเกิดไม่มีอาหารใดในโลกแล้วฉันขอส้มตำส้มตำปูปลาร้าเน้นเค็มเปรี้ยวพริก1เม็ดแล้วก็มีแกงไตปลามีขนมจีนมีแบบ พวกแกงเหลืองอะไรอย่างเงี้ยคือชอบแบบพวกอาหารรสจัดจ้านแบบน้ำพริกกะปิอะไรอย่างเงี้ยปลาทูอ่ะชอบคือถ้าเกิดจะกินไข่เจียวก็ขออยากกินกับน้ำพริกกะปิอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าฉันอยากกินมากเลยปลาร้าสับอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบมีร้านแนะนำก็บอกมาได้นะคะชอบกินอะไรแบบนั้นปื้มชอบลิซ่านะคะวงแบ็คพิงค์ชอบมากคือชอบจริงๆการที่เรายกเขาเป็นไอดอลในใจอะเราไม่ใช่เป็นเพราะว่าอุ้ยเขาชอบที่ว่าเขาสวยนะเขาแบบเต้นเก่งอันนั้นคือแบบผลพลอยได้ไงในการที่เราชอบแต่ความเป็นจริงแล้วสิ่งที่ปื้มชอบลิซ่าคือความอดทนความมุ่งมั่นความแบบ ความแบบเหมือนมี goal แล้วอะแบบ I gotta hit the goal อะความอะไรแบบนั้นนะมันคือความที่ปื้มรู้สึกว่าปื้มชอบเขามากๆเลยอะแล้วก็บวกกับการที่เขาสวยด้วย <laughs> แล้วก็เต้นเก่งด้วยอะไรอย่างเงี้ย อีกคนนึงนะคะที่ปื้มชอบนะคะ คือแม่ชมค่ะปื้มแบบก็ยอมรับว่าแบบชอบแมททีไง material ปื้มก็รู้สึกว่าแม่ชม is material world จริงๆอะปื้มชอบแม่ชมเพราะว่าทัศนคติของแม่ชมนะคะ แล้วก็ปื้มชอบที่ว่าเขาอะวาง positioning ตัวเองได้ดีมากๆปื้มชอบอย่างหนึ่งคือยิ่งปื้มไปดูคลิปต่างๆนานาไม่ว่าจะเก่าแค่ไหนหรือว่าจะเป็นยังไง เขาเป็นตัวเองมาก มันทำให้เรารู้สึกว่าการที่เป็นตัวเองนั้นอะเวลาทำอะไรอะมันจะมั่นใจมากๆเลย เหมือนเป็นคนที่ ธรรมชาติอะจริงๆ แล้วก็เป็นคนที่ fact ดีอะแบบมองแต่ความเป็นจริงแบบ ยังไงก็คืออย่างนั้นนะแล้วก็ยิ่งเขามีลูกใช่ป่ะแล้วเขาเลี้ยงลูกแบบนั้นปื้มก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเป็น way ที่ดีนะ เปลี่ยนมุมดีกว่า ให้ดูชุดวันนี้ก่อน หนักปะ ชิง สิ่งที่ปื้มกลัวที่สุด คือกลัวปื้มไม่ค่อยมีหรอก คือเหมือนแบบปื้มเกลียดแมงสาบปื้มก็สามารถฆ่ามันได้ แต่ตุ๊กแกปื้มขอโทษนะปื้มต้องยกมือไหว้จริงๆ แต่สิ่งที่ปื้มกลัวแบบกลัวจนตัวสั่นขนาดนั้นอะก็ไม่ได้ค่อยมีขนาดนั้นนะ แต่ว่าสิ่งที่ปื้มไม่ชอบแล้วกัน สัตว์ที่ปื้มไม่ค่อยชอบแล้วกันก็คือ ปื้มไม่ชอบปลาทอง ไม่ชอบมากๆ เพราะว่า ไม่รู้ไม่ชอบ คือยิ่งตัวที่มันมีวุ้นอะ มีวุ้นตรงเนี้ย แล้วก็มีแบบกลมๆตรงเนี้ย เคยเห็นปะที่ปลาทองมันมีแบบ มีแก้มตรงเนี้ยแบบ จบเรื่องปลาทองก็คือ ปื้มเคยทำศัลยกรรมอะไรบนใบหน้าไหม ไม่เคยเลยนะทุกคนยกเว้นการดัดฟัน การดัดฟันก็เป็นการศัลยกรรมครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เคยทำหน้าอกค่ะ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูคลิปก็สามารถไปหาดูกันได้นะคะ ปื้มทำที่เกาหลีนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณปีหนึ่งแหละ ปื้มเข้าวงการได้ เรียกว่าวงการเลยเหรอ เฮ้ย เราเข้ามาเป็นอินฟลูเอนเซอร์อะอย่างนี้ดีกว่า ได้ยังไงนะคะ ปื้มก็เริ่มจากการถ่ายแบบค่ะ ความจริงอะตอนแรกๆปื้มก็จะถ่ายร้านแบบร้านเพื่อนๆพี่แพทบ้างหรืออะไรบ้าง แต่ว่างานจริงจังที่ปื้มแบบเหมือนได้ income ครั้งแรกเลยอะก็คือจากร้านแมนดารินบลูนะคะพี่ซาก็ไปจิ้มปื้มจากตอนที่ปื้มเป็น lead มหาลัย เฮ้ยแปลกปะแสดงว่าการเป็น lead มหาลัยก็คือเป็นใบเบิกทางหรือเปล่าปื้มก็ไม่รู้ คือพอปื้มมาถ่ายแบบไปสักพักใช่ไหมคะ ประมาณ 2 ปีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเริ่มมีงานรีวิวที่เป็นแบบพวกแบรนด์บ้าง ปกติแล้วสมมุติว่า 2 ปีอะทุกคนมันเป็นเหมือนให้ทุกคนนึกภาพตามนะ เหมือนสมมุติว่าเราเข้าบริษัทหนึ่งที่จะต้องไปทำงานสมมตินะ10:30 8:30 let's say ประมาณนั้นนะความที่ปื้มทำงานอย่างนั้นนะมันก็เหมือนกันค่ะทุกคน สมมติเขานัดโมง8:30ถ่ายเสร็จเที่ยง เราอาจจะมีคิวบ่ายต่อก็ได้ เราอาจจะต้องไปแบบบ่ายโมงถึง4โมงบ่ายโมงถึง5โมงแล้วแต่งานใช่ไหมคะ กลับมาตื่นมาก็วนเข้า loop ว่าโอเคเขาจะเอาเช้าหรือเอาบ่ายหรืออะไรยังไง มันก็วน loop อย่างเงี้ยวน loop อย่างเงี้ย พออยู่ cycle นั้นไปสักพักใช่ไหมคะ ก็จะเริ่มมีงานรีวิวเข้ามา พอมีงานรีวิวเข้ามาปุ๊บ เราก็เริ่มได้ไปออกอีเวนต์บ้างอะไรอย่างเงี้ยสมัยนั้นตื่นเต้นมาก ได้ไปออกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ค่ะเหตุการณ์ที่ปื้มจำไม่ลืมเลยในชีวิตนี้ก็คือการไปเที่ยวรัสเซียค่ะทุกคน <laughs> ก็คือการไปเที่ยวรัสเซียที่โดนขโมยเงินอันนั้นน่ะแต่เจ็บกว่าการขโมยเงินก็คือแบบพาสปอร์ตหายกันทั้งคู่ก็คือทั้งปื้มและพี่แพทด้วยจะไปเที่ยวไหนก็คือต้องระมัดระวังตัวเองให้มากขึ้นนะคะแล้วก็ศึกษาที่ที่ไปเพราะว่าตอนนั้นนะก็คือบอกตรงๆว่าไม่ได้ศึกษาแล้วก็ไม่ได้รู้อะไรเลยเพราะว่าแค่อยากไปเที่ยวอยากไป relax อยากไปพักผ่อนอยากไปหาความสุขแค่นั้นอะไม่คิดอะไรเยอะเลยในการที่เรามีจุดที่เราไม่ลืมแล้วและอะไรคือจุดเปลี่ยนของชีวิตจุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะปื้มเริ่มต้นตอนปื้มเป็น lead มหาลัยค่ะโอเค lead มหาลัยเดี๋ยวปื้มจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมมันคือถึงเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตปื้มว่ามันเปลี่ยน mindset ปื้มมากกว่าคือพอเราเป็น lead มหาลัยปุ๊บอะสิ่งที่เราเคยมองแค่ตัวเองอะ เราเริ่มมองคนอื่นมากขึ้นเห็นแก่ตัวน้อยลงเห็นแก่ส่วนรวมมากขึ้นอดทนมากอดทนในที่นี้คือสมมติว่า limit ของเราอะคือเท่านี้แต่การเป็น lead มหาลัยคือมันต้องแบบ คือมันต้องสูงมากจริงๆสำหรับปื้มในปีตอนนั้นที่ปื้มฝึกเป็นแบบ lead มหาลัยใช่ปะสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ปื้มได้จาก lead มหาลัยคือตรงต่อเวลาค่ะตรงต่อเวลาจริงๆถ้าเขานัด5โมงคือ5โมงไม่ใช่5โมง1นาทีมันไม่ได้ไงมีอะไรที่หลายคนอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับตัวปื้มนะคะปื้มก็จะบอกว่าเรื่อง character ละกันหลายคนคิดว่าปื้มเป็นคนที่ self ค่อนข้าง self คือความจริงแล้วว่าปื้มค่อนข้างมีหลาย character ในตัวเองนะวันนี้อาจจะเป็นเจ้าหญิงพรุ่งนี้อาจจะเป็น คนเท่อีกวันนึงก็อาจจะอยากเป็นคนหน้าตบอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยการที่ปื้มมีหลาย character แบบนี้ในการแต่งตัวทุกคนจะคิดว่าปื้มค่อนข้างมั่นใจในตัวเองมากๆ self มากๆจริงๆแล้วปื้มเป็นคนไม่ได้ self หรือว่ามั่นใจอะไรในตัวเองเลยนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำมันเป็นเหมือนสิ่งที่เราต้องเผชิญอะต้องทำให้เรามั่นใจให้ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นคนพูดจาโผงผางดูเป็นคนแบบพูดแบบโพ่งๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ประมาณนั้นความจริงไม่มีอะไรหรอกคือเป็นคนที่แบบค่อนข้างคือไม่ได้อวยนะเว้ยแต่เป็นคนค่อนข้างใจนิดนึงคือแบบเราก็อยากจะจริงใจที่สุดให้กับทุกคนเหมือนเราคิดว่าการที่เราให้เขาร้อยเขาจะต้องกลับมาร้อยเหมือนแบบปื้มก็เลยรู้สึกว่าการที่ปื้มเป็นคนแบบค่อนข้าง ผงผางอ่ะเป็นคนตรงๆอ่ะมันก็อาจจะเป็นข้อเสียก็ได้มั้งถ้าเกิดใครเป็นคนแบบว่ารู้สึกว่าโอ๊ย เธอพูดจาแบบผงผางจังเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ความจริงอ่ะปื้มไม่มีอะไรหรอกปื้มก็แค่เป็นคนแบบ ก็อยากเป็นคนจริงใจคนหนึ่งอ่ะ อ๋ออีกเรื่องหนึ่งก็คือปื้มอ่ะหน้าอย่างเงี้ย sensitive นะจ๊ะร้องไห้เก่ง number one สมัยก่อนใช่ปะก็จะไปนั่งร้องไห้หน้ากระจก ไม่ได้บิวนะไม่ได้บิว ร้องไห้หน้ากระจกแล้วตอนนั้นจำได้เลยอยู่บ้านเก่าพี่เลี้ยงเดินมาน้องปื้มร้องไห้หน้ากระจกสวยจัง ร้องไห้สวยเว้ยหลังจากนั้นก็คือร้องไม่หยุด อือฮึ ล้อเล่นก็คือเป็นเด็ก sensitive เว้ยดูละครดูอะไรนิดนึงก็ร้องไห้แล้วก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างคิดมากมากๆนะคะในความภายใต้ความ self บางทีอะปื้ม self เพราะว่าปื้มอยากสร้างกำแพงเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าเราอะ แข็งแกร่งเว้ยเราแบบไม่ sensitive แต่คือหลัง พอขึ้นมาในรถปุ๊บก็ ร้องไห้เป็นเรื่องปกติมากแล้วก็หน้าอย่างงี้นะคะ เคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ <laughs> ไม่เชื่อดิเคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำคือปื้มเรียนกับครูที่เป็นแบบทีมชาติมาเลยอะครั้งแรกที่ไปเรียนว่ายน้ำใช่ปะตอนเด็กๆอะป.4 นะฟังปากนัชชานะคะป.4 คือตอนนั้นก็แบบชุดว่ายน้ำน่ารักแล้วก็เป็นกระโปรงเงี้ยปึ้งปิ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 ้งแล้วก็ไปเรียนคิดว่าแบบครูต้องประทับใจในชุดฉันแน่ๆแต่เปล่าจบคอร์สก็คือ พรุ่งนี้ไม่ต้องใส่ตัวนี้มานะขอตัวไหนก็ได้ที่ไม่มีกระโปรง ความมั่นใจเสียค่ะพูดตรงๆ เสียใจมากดังนั้นจากที่แบบหมวกว่ายน้ำที่มันน่ารักแบบนี้ตุ๊กตาตุ๊กตาเปลี่ยนค่ะเป็นอันที่ยางรัดหัวเหมือนต้องกินไมเกรนอะเหมือนแบบเป็นไมเกรนตลอดเวลาแล้วก็ต้องเป็นชุดว่ายน้ำที่รัดรูปแล้วก็ต้องเพรียวที่สุดแล้วก็ต้องแบบโหวตรงนู้นโหวตรงนี้เรื่องที่ทุกคนไม่รู้อีกอย่างหนึ่งเห็นป้าบอกแล้วว่ามันมีซับเยอะเรื่องที่คนไม่รู้อีกอย่างหนึ่งคือปื้มมีน้องชายนะคะชื่อว่าเปรมนะคะน้องเปรมเนี่ยเรียนอยู่ที่อุ้ยน้องเปรมว่ะน้องเปรมเนี่ยเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะก็เป็นความภูมิใจของปื้มเองที่น้องชายเก่งค่ะมาถึงข้อที่20ของปื้มนะคะก็คือคติประจำใจของปื้มค่ะ จงเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วค่ะถ้าเราเป็นน้ำที่เต็มแก้วเมื่อไหร่อ่ะคือมันจะเอ่อล้นไปหมดเราจะคิดว่าเราดีพอแล้วต้องคิดเสมอว่าเราไม่ดีพอเพื่อที่จะพร้อมกันพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเราต้องยอมรับคำติคำชมเราต้องรู้จักคำว่าขอโทษขอบคุณเราต้องรู้จักคำว่าแบบ เฮ้ยเราผิดพลาดเราต้องมีการปรับปรุงนั่นแหละคือสิ่งที่ปื้มอ่ะเป็นคติประจำใจของปื้มเองพ่อปื้มก็สอนมาเหมือนกันแล้วก็ทำอะไรก็ต้องยืนหยัดด้วยตัวเองให้ได้ยืนด้วยขาตัวเองให้ได้เวลาที่เราสร้างอะไรด้วยมือของเราเองอ่ะเราจะภูมิใจมากๆอันนี้ที่พ่อปื้มสอนมาปื้มก็จำมาถึงทุกวันนี้ว่าพ่อปื้มก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันแบบเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วคือเวลาเราผิดพลาดเราล้มเรายอมรับไงแล้วเราก็พร้อมที่จะพัฒนาว่าเฮ้ยทำยังไงให้เราดีมากขึ้นทำยังไงให้เราแบบโอเคมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เอาประมาณว่านี้นะคะก็คือเป็น20ข้อนะคะสำหรับตัวปื้มเองนะคะเราจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะ20ข้อนี้มันอาจจะยาวหน่อยอาจจะมีซับแบบ ทำไมแบบเธอไม่ตอบแค่นี้ล่ะปื้มตอบแค่นั้นไม่เป็นนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนะคะก็ถ้าใครชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็มาติดตามกันว่าวันเสาร์หน้าปื้มจะลงคลิปอะไร บ๊ายบาย